ฉันมองเธอแบบนี้อดยิ้มไม่ได้ทุกทีรู้ไหมเพื่อเหตุผลใด 'Cause everything is all you, It's all about you เท่านั้นรู้ไหม ลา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 เธอหมดเลยทั้งหัวใจ กันแล้วมันใช่รักทุกอย่างที่เป็นเธอ ลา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  ตอนที่เธอทำหน้าเฉยๆ ฉันก็แอบอยากรู้ว่าเธอคิดอะไร เธอทำให้ฉันได้ยินเพลงรักและอยากจะร้องตาม ในใจมีเสียงดนตรี จนอยากชวนเธอเต้นรำที่ลืมตา จนตกหลุมรักเธอซ้ำๆ ดวงตาของเธอสะท้อนดวงดาวยิ่งดูสวยงาม หอมฟุ้งจนทำให้โลกยิ้มให้ ทุกวันก็มีเฉดสีมากมาย ฉันชอบเธอหมดเลยที่เป็นเธออย่างนี้ โอ้โอ้เธอทำให้สะท้อนดวงดาวยิ่งดูสวยงาม หอมฟุ้งจนทำให้โลกยิ้มให้ ทุกวันก็มีเฉดสีมากมาย
สำคัญนะคะ All at Central เพราะทุกเรื่องราวดีๆ เกิดขึ้นที่ห้างเซ็นทรัลค่ะ และนี่ก็คือการเปิดตัวสุดแสนพิเศษในวันนี้นะคะ ขอขอบพระคุณท่านผู้บริหารทุกท่านค่ะ ขอเรียนเชิญทุกท่านให้เกียรติอยู่บนเวที เพื่อถ่ายภาพร่วมกันเป็นที่ระลึกค่ะ
ฉันชอบรอยยิ้มของเธอแบบนี้ ที่ทำให้โลกนี้
เรียนเชิญคุณมิว คุณ
Welcome to Star Society.